ซุ้มเสียงแรกของนายกเนี่ยอภิปรายไม่ไว้วางใจรายบุคคลก็ยุบสภานะ
อืม
เพราะว่าไม่ยอมให้มีใครมาแผ้วพานรัฐมนตรี
โดนด่าฟรี
ผมผมว่าไม่ชัดอันนี้ไม่ชัดที่เขาพูดมาไม่ชัดแล้วผมคิดว่าเป็นไปได้ที่ออกมาพรรคประชาชนเนี่ยชอบแบบหลังด้วยซ้ำไปเดือนมกราเนี่ยมาแน่
เลย อาจารย์อาจารย์เชื่อหรือว่าคุณอนุทินจะปล่อยให้พรรคประชาชนอภิปรายคุณธรรมนัส ผมว่าไม่มีทางอันนี้ผมไม่มีทางเชื่อ
ผมเชื่อ
มีมี conspiracy theory อันนึงบอกว่าคุณอนุทินไปบอกคุณเท้งอภิปรายคุณธรรมนัส
อืม
แล้วโหวตคุณคุณธรรมนัสยังไงก็แพ้เพื่อที่จะสกัดไม่ให้คุณธรรมนัสเติบโตในทางการเมืองเพราะพื้นที่ภาคใต้พรรคกล้าทำถ้าถามผมนะ
ใช่ อืม
ถามผมนะไม่มีทางผมคิดว่าคุณธรรมนัสกับคุณอนุทินเนี่ย มีหนูต้องมีนัดตลอดกาล
แต่พี่นึกดูนะ
อ้าว
ถ้าหากว่า
เอาเอาจริงๆ
ผู้รับเหมาทิ้งงานทั้งๆที่เขาไม่ได้อภิปรายตัวเองเนี่ยนะยิ่งหนักเข้าไปอีกนะ เออท่านถามพี่ต๋อยหน่อยนึงสิพี่ต๋อยต้องอยู่ในวงการต้องรู้มากกว่าผม
วงการอะไรครับ
วงการไทยรัฐทีวีเนี่ยวงการข่าว
วงการสีเทาผมอยู่ในวงการสีเทา
พี่ มันมีข่าวว่าธรรมนัสคุณธรรมนัสลาออกมันมาได้ไง
เออมันมันมันก็มาเรื่อยๆนะแต่ผมคิดว่ามันมามันข่าวนี้มันมาตั้งแต่เมื่อวานเนาะ
อืม
มาตั้งแต่เมื่อวานแต่ว่าก็ผมว่ามันมันมันไม่มีทางหรอกมันใครปล่อยมาก็ไม่รู้
ไม่มีทาง โอ้ยกว่า กว่าจะกลับมาเป็นรัฐมนตรีครั้งหนึ่งนะครั้งเว้นวรรคไปช่วงหนึ่งกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยโหยากแล้ว
ไม่มีทางที่จะลาออก
แต่ ไม่เห็นด้วยเรื่องมีหนูไม่มีนัด
มีหนูต้องมีนัด
อ่าผม
มีหนูต้องมีนัด
ไม่เห็นด้วย
ว่า
ว่าเชื่อว่าพร้อม ถ้าสมมติว่าอภิปรายคุณธรรมนัสคนเดียว เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อภิปรายคุณทำได้คนเดียวคุณธรรมนัสโหวตเสียงไม่พอเสียงไม่ถึงก็ก็ต้องพ้นสภาพคอลัม
ซึ่งคุณอนุทินไม่ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้
คือ ไม่กล้าทำก็ตั้งตั้งคนอื่นมาแทนเนี่ยตั้งคุณธนดลมาเป็นรัฐมนตรีเกษตรก็ได้
ใช่ หัวใจสำคัญก็คือประเด็นที่เมื่อกี้พูดเลยก็คือว่ามันฐานเสียงมันมันค่อมกันอยู่
แต่พรรคกล้าทำยังอยู่ในรัฐบาลนะ
มันแค่เดือนสองเดือนเอง
คือคือปกติเนี่ยผมจะเป็นเสียงข้างน้อยเสมอนะครับในสามคนอย่างแต่งตัวเนี่ยก็เสียงข้างน้อยชัดๆแต่คราวนี้นะผมขอให้ป๋าต๋อยเป็นเสียงข้างน้อยผมเห็นด้วยกับพี่ตุ้ม
หมายความว่าสองคนเนี่ยมองว่าคุณอนุทินเนี่ยมีแผน
แบบยึดรายการอ่ะยึดรายการอ่ะยึดรายการอ่ะ
อ่ายึดอ่า
อันนี้ไปเลยก็ได้
ยึดรายการ
<laughs> จะได้นอนพักวันเสาร์ ก็หมายความว่าสองคนเนี่ยคิดว่าคุณอนุทินเนี่ยมีแผน
มีโอกาส ไม่ใช่มีแผน
มีมีแผนว่าจะ
เขาไม่
แต่เปิดใจเปิดว่างถ้าทำอย่างนั้นผมไม่สะเทือน
เปิดกว้าง เขาก็บอกแล้วข้อห้าเนี่ย
อยากโหวตก็โหวตไป
รัฐบาลก็ต้องพิจารณาว่าดำเนินการยังไง
หมายความว่าอันนี้กระพริบตาบอกทางพรรคประชาชนพรรคเพื่อไทยแล้วเฮ้ยโหวตโหวตรายบุคคล
ไม่ เป็น
เปล่าเปล่าเออ
เป็นสิทธิ์ของเขาในการทำและผมก็ไม่ได้คัดค้านอะไร นี่คำคำพูด
ไม่มีทางไม่เชื่อไม่เชื่อผมยังผมยังมั่นใจว่า
แต่ทางออกมันอาจจะออกมาในทางที่คุณธรรมนัสอาจจะ หลบ ถ้าหากถึงขั้น
ไม่มีทาง ไม่มีทางคุณธรรมนัสจะยังเป็น
เอาวันนี้เอาเป็นว่า ไม่บ่อย
รัฐมนตรีเกษตรและมี ยี่สิบห้า เสียง plus plus ไปเรื่อยๆอยู่กับคุณอนุทินยันการเลือกตั้งครั้งหน้าในปี หกเก้า
เอาเขาไม่ลาออกเองแต่ถ้าหากถูกลงมติไม่วางใจขึ้นมาล่ะ
อืม อืม
ไม่มีทางที่คุณอนุทินจะปล่อยให้ฝ่ายค้านเปิดไม่ไว้วางใจรายบุคคลแล้วทำให้คุณธรรมนัสตกเก้าอี้ในสภาไม่มีทาง
อ่า
เหตุนี้อาจจะไปเกิดในเดือนมกราพี่
ไม่มีทาง
เปล่าเรายุบสภาไงเดือนมกรา
ไม่ผม
อ่ะวันนี้ไม่เป็นไรพี่ตุ้มวันนี้
ไม่ผม
นานๆทีที่ผมจะเป็นฝ่ายเสียงข้างมาก
ครับ
นะ
ขอดูรูป
ขออยู่กับพี่ตุ้ม
ขอดูรูปสองท่านนี้ในห้องในในห้องทำงานนายกหน่อย
อ่า
สามชั่วโมงที่เขาคุยกันน่ะ
ครับ
สองคนนี้ไม่รู้อะไร
พี่เกมเกมเกมนั้นนะใครได้
สองคนนี้ไม่รู้อะไร
เออไม่รู้พี่อ่ะ
อ่า
สองคนนี้ไม่รู้อะไรสองสองคนนี้ไม่รู้อะไร
อ่ะพี่ พี่รู้ต้องถามพี่
แล้วที่รู้คือ
พี่รู้คือ
สองคนนี้ไม่รู้อะไรว่าสองคนนี้เขาโทรคุยกันทุกคืน
อ่ะคืออะไรกันบ้างพี่
คุณธรรมนัสยังบอกนักข่าวเมื่อวานเมื่อวันซืนเลยว่าโทรกันทุกคืนจนภรรยาผมอ่ะ
แต่ผมผมว่าสมัยคุณทักษิณคุณธรรมนัสก็โทรกันทุกคืนอยู่นะ
ก็คุณธรรมนัสโทรหาทุกคนทุกคืนไงเพราะว่าเพราะว่าเป็นที่ เป็นที่พูดคุยแกเป็นแกเป็นที่ปรึกษาแกคุยได้ทุกเรื่อง
ครับ ที่ปรึกษาโอเค
แต่ภาพเนี้ยเราเคยวิเคราะห์ไปแล้วในเสาร์ที่แล้วนะครับว่าภาพนี้ที่ออกมาเนี่ยคน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่
คนได้คือ
คุยโทรศัพท์กับนายกทุกเรื่องทุกคืนจนภรรยาคิดว่ามีอะไรกับนายกไปแล้วแกพูดทีเล่นทีจริง
อ่าโอเค
แกพูดทีเล่นทีจริงแต่จริงๆอ่ะเขาคุยกันทุกคืน
อืม อืมอืม
และสองคนเนี้ยมีความชอบในในศาสตร์สายมูเหมือนกันนะ
อ่า
คุณธรรมนัสเนี่ยแกห้อยเลสหลวงพ่อรวย
ครับ
อืม
ท่านนายกก็ห้อยนะ
อ่า
มีมีเบี้ยแก้ด้วยนะ
อ๋อเบี้ยแก้นี่คือแก้พวกแบบทำของใส่อะไรเงี้ยอ่า
คนส่งอ่าใช่ใช่อ่าเขาเรียกว่าอะไรลมเพลลมพัด
เออ
มีมีดหมอเนี่ยนะ
อืม
อ่าเอาจริงๆอันนี้ไม่รู้อะไรผมเลยคิดว่าสองคนนี้ยังไงไม่มีคำว่าทิ้งกัน ไม่มีคำว่าทิ้งกัน มีหนูต้องมีนัดตลอดกาล
อ้าว
อ้าว
เอา มาดูกันนะครับ
เอายังไงเอานี่คืออะไรเอาจะพักก่อนหรือยังไงหรือไปเรื่องอื่น แล้วเรื่องเรื่องยุบสภาไอ้เรื่องยุบสภารัฐธรรมนูญแก้หมดหมดยังจบแล้วนะ
หมดแล้วพี่
หมดแล้ว
หมายถึงว่ามันก็ตอนนี้มันมันมันไพ่เนี่ยมันอยู่ในมือของทั้งสามพรรค ใช่ไหมครับคือคนที่จะเปิดเกมก่อนเนี่ยคือเพื่อไทย
อืม
นะครับแต่ว่าเขาเพื่อไทยก็
ถามจริงๆอ่ะเพื่อไทยจะกล้ายื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจประเด็นอะไรวะ
โอ้แน่นอน
อ่ะแล้วคุณสรกลคุณบอกผมแค่ข้อนี้เรื่องสแกมเมอร์ป่ะกล้าเปิดป่ะสแกมเมอร์ ไม่กล้ามั้ง
ประเด็น เชื่อแต่ว่าจะเล่นประเด็นใช่เขาก็โดงหัวสวประเด็นเดิมๆพวกที่นั่นมา
เขากระโดง เขากระโดงต้องยื่นรัฐมนตรีมหาดไทยใช่ไหม รัฐมนตรีมหาดไทยชื่ออะไร
ความจริงแล้วถ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวพันถึงตัวคนเนี่ย
อนุทิน
อนุทิน
เออ
มันตำแหน่งมันมาทีหลังตัวคนในตำแหน่งไหนก็อภิปรายตำแหน่งนั้น
ไม่คือคือคือประเด็นอย่างนี้ไม่ได้อยู่ที่ว่าประเด็นนั้นมีเนื้อหาสาระพอที่จะอภิปรายได้ไหมแต่ในเชิงการเมืองคือต้องอภิปรายคุณอนุทินให้ได้ก่อนที่จะเลือกตั้ง ฉันหยิบมาเลยที่วันเกาะเมื่อคืนเอ่อเมื่อวานที่บนเวทีเนี่ยณัฐวุฒิก็พูดถึงเรื่องหนึ่งคือเรื่องที่คุณอนุทินพูดเรื่องไทยล้ำเขตแดนเอ้ย ไทยก็ล้ำกับเขตพื้นแดนกัมพูชาก็จะประเด็นนี้มาเล่นซึ่งผมก็หวาดเสียวมากเลยถ้าเล่นเนี่ยโดนแทงกลับหนักกว่าในประเด็นกัมพูชา
อ่าไทยก็ล้ำ เขตแดน ก็ถึงได้ถามว่าคุณณัฐวุฒินะวันนี้มีตำแหน่งอะไร
ไม่
เพื่อไทย
ครับพี่
ครับครับผม
อืมแต่แต่กำลังจะบอกว่าจริงๆอ่ะเพื่อไทยอ่ะถ้ามองตามแบบนี้เนี่ยคือเขายื่นแต่ผมกลัวอย่างเดียวคือเขาเขาจะไม่ยื่นธรรมนัส
คือคือ
ไม่มีทางถ้าเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจลงมติหรือไม่ลงมติก็ตามเนี่ยพรรคประชาชนเนี่ยเขาเขา
อืม
มาร์กไว้แล้วสามคนคนที่หนึ่งคือคุณธรรมนัสคนที่สองคุณสุชาติคนที่สามคุณธนกร
แต่มันคนละคนกับที่พรรคเพื่อไทยจะยื่นผมเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยจะยื่นคืออนุทินอนุทินอนุทิน
อืม
อนุทินอนุทินอนุทินแล้วบวยยื่นหมดเจ็ดคน
ไอพี่เขามีแค่สองตำแหน่งเองนะพี่มีแค่นายกกับรัฐมนตรีมหาดไทยพี่เอาสามใช่เหรอ
คือเขา เขาเขาเขาเผลอ
เอา
ยื่นไปสามคือหัวใจสำคัญคือในเชิงเกมการเมืองคือยื่นอนุทินทำไงให้คุณอนุทินที่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของภูมิใจไทยแปดเปื้อนมากที่สุดก่อนที่จะลงเวทีสนามเลือกตั้ง
คือคือ คือเรื่องของเรื่องมันอย่างนี้พี่เพราะว่าทุกคนก็รู้ว่าการเลือกตั้งมันมาแล้ว
อืม
ต้องชิงความได้เปรียบในสนามเลือกตั้ง ทีนี้ตัวที่มันเป็นคุณอนุทินแม้แต่ปฏิเสธว่าเป็นไม่ใช่ตัวประกันจริงแต่เป็นประเด็นที่ทุกพรรคต้องระวัง
ครับ
คุณอนุทินถ้าไม่ระวังก็จะกลายเป็นผู้รับเหมาทิ้งงานเพื่อไทยถ้าไม่ระวังก็ไปดันไปไปทำให้ผู้เหมาทิ้งงาน
อืม อืม
ใช่ไหมฮะ
พรรคประชาชนก็เหมือนกันไปทำให้ผู้รับเหมาทิ้งงาน
เพราะชนก็ เพราะชนไม่ทำอะไรก็ไม่ได้เป็นฝ่ายค้ำ
ใช่
ถ้าทำไปเดี๋ยวเกิดทิ้งงานอีก
ครับ
เขาเลยต่อรองไม่ต่อรองเขาเลยพูดว่าถ้าพ้นเดือนธันวาไปแล้วยังไม่เกิดการแก้รัฐธรรมนูญให้สำเร็จเนี่ยเขาก็จะเอาละเห็นไหม
ใช่
ก็ยุบสภาเลย
ใช่ไง
ก็เหลืออีกแป๊บเดียว
ใช่
เพราะพรรคประชาชนเนี่ยจะเสียมากที่สุดจากเกมนี้ถ้ายุบถ้าแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่สำเร็จก็คือจะโดนมองว่าเสียค่าโง่ คืออยู่ดีๆไปทำเรื่องนี้ขึ้นมาทั้งที่ เพราะความเชื่อของพรรคประชาชนส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือคิดว่าสวจะฟังพรรคภูมิใจไทยแล้วก็เป็นกลไกสำคัญในการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้ครั้งได้แต่ถ้าไปร่วมกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยแก้ยากเพราะสวคงจะค้านอยู่
ครับ ครับ
ฉะนั้นอันนี้เป็นหมากที่เขาเดินอยู่ฉะนั้น แม้จะพูดว่าไม่เอาการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นตัวประกันแต่ผมเชื่อว่านี่คือการเอาแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นตัวประกัน คล้ายๆกับพรรคเพื่อไทยเมื่อครั้งก่อนที่ดีลข้ามขั้วที่เกิดขึ้นก็เพราะว่าคุณทักษิณอยากกลับบ้านเขารู้ว่านี่คือหัวใจของของความต้องการพรรคเพื่อไทยก็หยิบประเด็นนี้ในการเดินเกมการเมืองทุกอย่างเคสนี้ก็เช่นเดียวกันรู้ว่าพรรคประชาชนต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ
ฉะนั้นจะทำยังไงก็ตามทีดึงเรื่องนี้ไว้แล้วก็ลากมันให้ยาวๆหน่อยเพื่อทำให้อายุของรัฐบาลนี้ยาวนานที่สุด
ครับ มันมีเกมย่อยพี่ เกมย่อยคือเกมระหว่างพรรคกล้าธรรมกับพรรคส้ม เพราะพรรคประชาชนก็ไม่ได้ชนคุณอนุทินโดยตรงเขาก็
ครับ
ทางกล้าธรรม ส่วนกล้าธรรมก็ ก็ นึกออกไหมเขาก็มาชนกับพรรคประชาชนในขณะนี้
อืม
ไอ้ตรงนี้คือสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้น ในขณะนี้ทีนี้หมดหมดเวลาในเบรกนี้ยังพี่
ยังไม่เป็นไรเราต่อได้
งั้นต่อเลยนะ
นี่นั่งนั่งนึกนะ
อ่า ครับ
ถ้าพรรคประชาชนเขาไม่อุ้มให้คุณอนุทินเป็นนายกนะ เราจะไม่มีทางได้เห็นเลยนะว่าคุณอนุทินเนี่ยมีท่วงท่าลีลาสไตล์การเป็นนายกยังไงนี่เดือนกว่านี่เราว่าเพียบแป้นะ
อืม
โดนเรื่องสแกมเมอร์เข้าไปเนี่ย เนี่ยเช้า เช้าวันพุธพูดอย่างหนึ่งวันศุกร์ตอนเย็น
ก็มาแก้
ท่าทีอย่างนี้เลยนะ
อืมอืม
พร้อมให้อภิปราย
อืม
แต่มีเงื่อนไข เป็นการเปิดเกม
อ่า
นะครับผมคิดว่าผมคิดว่าตรงนี้ คือในเรื่องอภิปรายเนี่ยนะครับผมคิดว่าพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยเขาเอง เขาถึงอยากจะแก้รัฐธรรมนูญ
เหลือห้านาทีหมดเวลา
ให้เสร็จ
อ๋อโอเค
อืม
เขาถึงบอกอยากจะแก้ให้เสร็จก่อนจะได้เปิดอภิปรายให้ได้
ครับ
ใช่ไหม อันนี้แหละคือสิ่งที่ทำให้เห็นว่ายังไงพรรคเพื่อไทยเขาก็กังวลใจอยู่ข้อนี้อยู่เหมือนกันเพราะไม่อยากจะถูกว่าเป็นผู้ทำให้ผู้รับเหมาทิ้งงาน
ใช่
ใช่ไหมทั้งสามพรรคเนี่ยทำให้โอกาสในการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยยังมีความหวังนะครับไม่ถึงกับริบหรี่
แต่ถามจริงเถอะ
ต้องดูกันต่อ
ผมว่าจริงแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย พรรคเพื่อไทยช่วงสองปีที่ผ่านมาคือตั้งแต่ตอนที่เลือกตั้งเนี่ยพรรคเพื่อไทยคือพรรคหนึ่งที่ประกาศชัดเจนว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ
เพราะเขาโดนเขาโดนกระทำจากรัฐธรรมนูญฉบับนี้เยอะมาก แต่พอถึงเวลาสองปีเขาไม่ขยับเรื่องนี้เท่าไหร่เลย
เขาเขาไม่มีสวในมือ
ผมไม่ใช่เพราะว่าตอนตอนนั้นน่ะผมรู้สึกว่าที่ผมได้ยินมาคือว่าเขาพอรู้อยู่ว่าดีลข้ามขั้วนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยเงื่อนไขข้อที่หนึ่งคือไม่แก้ไขรัฐธรรมนูญ เคสเดียวกันถ้าการที่คุณอนุทินได้เป็นนายกรัฐมนตรีครั้งนี้เนี่ยก็มาจากเรื่องแบบเดียวกัน แล้วคุณจะลืมว่าคุณอนุทินเอกทางพรรคภูมิใจไทยเคยเรื่องกฎหมายประชามติใช่ไหม
ครับ
ครับครั้งหนึ่งเนี่ยก็มาจากอันนี้เลย
ใช่
มาจากว่า มีคนบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ดีตรงไหน จากนั้นมาก็พลิกเกมเรื่องฉะนั้นผมรู้สึกว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยบางทีเกมไปที่พรรคประชาชนพยายามเล่นเล่นไปเนี่ยมันอยู่ในเกมอื่นที่ ไม่ได้อยู่ในสภาที่กำหนดเรื่องนี้
ตุ้มต่อให้ทุกอย่างเป็นไปตามแผนหมดนะเป็นหลุมพรางที่ขุดล่อพรรคประชาชน
ครับ
ภูมิใจไทยสวยอมแก้รัฐธรรมนูญ วันเลือกตั้ง คำถามแรกเห็นชอบให้แก้ไขรัฐธรรมนูญในบัตรลงคะแนนประชามติ
ครับ
ถ้ามีการรณรงค์หรือบางอย่าง กาไม่แก้ทุกอย่างจบเลยนะ ภาพภาพสวยหรูที่เราเป็นความหวังนี่มันจบเลยเพราะว่า
แต่
ประชามติคนไม่ให้แก้ไง
แต่ผมว่าข้อหนึ่งเนี่ยไงก็ผ่านพี่เพราะว่าถ้าหาก
แต่ประชาธิปไตย ผ่าน
เออผมว่าไม่แน่
ผมว่าผ่าน
ผมว่าผ่านผ่านแต่ไอ้ข้อสสรยังมีลุ้น
นะไม่แน่นะ ไม่แน่นะอาจารย์
เพราะว่าผม
แต่ข้อหนึ่งเนี่ยผ่าน
ผมเราเรานึกถึงง่ายๆ
ถ้าข้อหนึ่งไม่ผ่านนี่จบเลยใช่ไหม
ใช่
จบเลยนะ
ผ่านผมมั่นใจว่าผ่านเพราะว่าส่วนหนึ่งต้องบอกว่ากระแสตอนนี้ที่เกิดขึ้นหรือตั้งแต่เลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาที่เกิดขึ้นก็คือพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชนแล้วพูดชัดเจนว่าอยากแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วเสียงสองพรรคนี่มันเยอะมากคะแนนเสียงจากสองพรรคที่รวมกัน
ผ่าน
พรรคประชาชนนะใช่แต่เพื่อไทยก็ไม่แน่แต่ที่เหลือเนี่ย
ไม่แต่ว่าเขาพรรคเพื่อไทยเนี่ย เขาตกขบวนอันนี้ไม่ได้
ใช่
ภูมิใจไทยก็เช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าเมื่อสามพรรคหลักเข้ามาในทางนี้แล้วเนี่ยผมว่าข้อหนึ่งเนี่ยผ่านส่วนข้อสองเนี่ยคืออย่างนี้นะ ว่าจะแก้ผ่านสามวาระทันหรือเปล่านี่คือโจทย์สำคัญ
อืม
ถ้าไม่ทันอาจารย์บวรศักดิ์บอกว่าอาจจะมีข้อหนึ่งข้อเดียว
แต่ข้อหนึ่งเนี่ย ผมเสนองี้นะคือเห็นด้วยอาจารย์บวรศักดิ์ข้อหนึ่งเนี่ยประกาศในราชกิจจา
อย่างน้อยข้อหนึ่งข้อเดียว
ข้อหนึ่งข้อเดียว
นุเบกษาก่อนเลย
ไปเลย
ข้อเดียวข้อข้อหนึ่งไปก่อน
เอาก่อนเลย
เห็นชอบให้แก้ไขหรือไม่
ใช่
ครับ
เตรียมการเลยนะครับจะได้ทันเพราะว่าตอนนี้หกสิบวันก่อนถึงวันเลือกตั้ง
ครับ
ประกาศเลย